สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่สวน ที่บ้านจอนนี่นะครับ ที่บ้านจอนนี่นะครับเป็น บ้านที่ผมทำงานนะครับ อ่ะ ก็พาทุกท่านมาดูวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ลูกมะกอกน้ำนะครับแต่แต่ระหว่างนั้นจะพาทุกท่านมาดู กล้วยไม้สวยๆก่อนนะครับกล้วยไม้สวยๆโอ้โหสวยมากเลยครับ กล้วยไม้สีเหลืองนะครับ ก็จะปลูกใส่ แบบนี้เลยนะครับ บ้านนี้จะมีกล้วยไม้เยอะมากครับ บ้านจอห์นสันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกะลีกะล่อนนะครับ นะครับ ก่อนที่จะพาไปดูต้นมะกอกน้ำลูกมะกอกน้ำนะครับ อันนี้เป็นต้นพยอมครับต้นพยอมนะครับ ก็จะมีดอก ที่หอมนะครับ นี่พาทุกท่านมาดู ลูกมะกอกน้ำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ลูกมะกอกน้ำหรือภาคอีสานเรียกบักแซวนะครับ บักแซวนะครับภาคอีสานเอิญนะครับ ก็บักแซวเนี่ยมัน มะกอกน้ำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่กินสดกันก็บอกว่ามันฝาดนะครับ เขาจะเอาไปเชื่อมนะครับเขาบอกว่าถ้ากินสดมันจะฝาดเนาะ แต่ว่าผมว่าผมกินสดได้นะครับ อย่างลูกนี้ครับ โตนะครับ มันโตพอที่ เรา ใกล้จะเก็บกินได้แล้วนะครับนี่เห็นไหม เรามากอกน้ำแบบนี้น่าจะโตแล้ว ถ้ารออีกนิดหน่อย ก็คือสุก ก็คือไม่สุกนะครับพูดถึงว่าโตเต็มที่เนาะ มันจะไม่สุกนะครับมันจะ เป็นผลไม้ เวลาโตแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับกลมๆแบบนี้นะครับ เราจะนำไปจิ้มพริกเกลือหรือไม่ก็ไปเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติมันฝาดอย่างที่เขาว่าไหมครับ มันฝาดฝาดเปรี้ยวๆจริงครับทุกคน ดกมากนะครับทุกคน ดูสิครับ เห็นไหม มันดกเหมือนกันนะ นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม นะครับ อืม ออกเปรี้ยวๆครับ เดี๋ยวให้ดูซูมให้ดู นี่เห็นไหม ลูกมัน เต็มต้นเลยนะครับ ดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะบน นี่ขาวๆนะ อืมขนาดมีลูกมันยังมีดอกด้วยเนาะ นี่นะครับ มาชมพาทุกท่านมาชมความงามเอ้ยความดกนะครับ ของลูกมะกอกน้ำหรือบักแซวนะครับ นะครับ กับบ้านจอห์นสันนะครับ วิวธรรมชาติแบบนี้ครับ ครับก็ฝาก ทุกท่านไปกับ ลูกมะกอกน้ำนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ครับ สวัสดีครับ